เสี่ยงเกิดเซลล์ร้าย ถ้าทำ7พฤติกรรมนี้บ่อยๆ คุณอาจยังไม่เคยรู้ว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยเฉพาะการกินมีผลอย่างมากต่อการรอดพ้นจากการเป็นโรคร้ายได้ มาดูกันค่ะ ว่าพฤติกรรมแบบไหนมีโอกาสนำไปสู่โรค เมื่อทราบแล้วจะได้ปรับเปลี่ยนทันเวลาค่ะ 1. มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยกับผู้มีเชื้อไวรัสตับอักเสบ เนื่องจากเชื้อไวรัสตับอักเสบ สามารถติดต่อผ่านทางสารคัดหลั่ง เหล่านี้จึงมีโอกาสติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ และนำไปสู่การเป็นมะเร็งตับ 2. คลุกคลีกับผู้มีเชื้อไวรัสตับอักเสบ ผู้ที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ อาจมีโอกาสได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบผ่านทางเลือด น้ำมูกและน้ำลาย 3. ใช้ของส่วนตัวร่วมกัน เช่น แปรงสีฟัน มีดโกนหนวด ซึ่งของใช้ประจำตัวเหล่านี้ อาจสัมผัสถูกน้ำลายและเลือดของผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C ทำให้มีโอกาสได้รับเชื้อได้ค่ะ 4. ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ผู้ที่ดื่มเหล้าเบียร์เป็นประจำ มีความเสี่ยงเป็นโรคตับแข็งได้ และโรคตับแข็งก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นมะเร็งตับในที่สุด ช่วงหนุ่มสาวร่างกายยังแข็งแรงดี ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเป็นมะเร็งตับแบบเฉียบพลัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนอายุ 50-60 ปี ก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติที่สะสมมาตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว 5. กินอาหารเสี่ยงมะเร็งตับ มีอาหารหลายชนิดที่ชักนำไปสู่การเป็นมะเร็งตับได้ หากกินเป็นประจำ ได้แก่ อาหารอุดมไปด้วยเชื้อรา อาหารที่มักมีเชื้อราปนเปื้อนอยู่ โดยที่เรามองไม่เห็น โดยสารอะฟลาท็อกซินที่เชื้อราผลิตขึ้น จะเป็นตัวก่อมะเร็งตับค่ะ ซึ่งมักอยู่ในอาหารแห้งและหมักดอง เช่น พริกป่น พริกแห้ง ปลาแห้ง เต้าเจี้ยว กระเทียม หัวหอม อาหารทอด ปิ้ง ย่าง และรมควัน เช่นหมูปิ้ง ไส้กรอกรมควัน โดยอาหารเหล่านี้จะมีสารเฮเทอโรไซคลิกอะมีน และสารอะคริลาไมด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่ทำให้เกิดมะเร็งในอวัยวะต่างๆ รวมทั้งที่ตับค่ะ เนื้อปลาสุกๆดิบๆ เช่น ปลาน้ำจืดที่นำมากินแบบดิบๆ ปรุงกึ่งสุกกึ่งดิบ อาจมีพยาธิใบไม้ ซึ่งทำให้เกิดอาการอักเสบและติดเชื้อในท่อน้ำดี หรือถุงน้ำดี และนำไปสู่มะเร็งท่อน้ำดีในตับ เนื้อสัตว์หมักที่ผสมดินประสิว อาหารประเภทนี้จะมีสารไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารพิษเมื่อร่างกายได้รับสะสมไว้นานวัน ก็นำไปสู่การเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุด 6. เป็นโรคอ้วน เบาหวานและไขมันในเลือดสูง เนื่องจากโรคทั้ง3นี้ทำให้เกิดการอักเสบภายในตับ จนกระทั่งนำไปสู่มะเร็งตับได้ค่ะ และ 7. สูบบุหรี่ การสูบบุหรี่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง หรือตับแข็งอยู่ก่อนแล้ว ไม่อยากเป็นโรคตับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสียตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อห่างไกลโรคตับในวันข้างหน้าค่ะ ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับจึงถือเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลตับ มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 800 ปี ผ่านการศึกษาวิจัย และผ่านการสกัดที่ทันสมัย ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ เพื่อบำรุง ฟื้นฟูตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับยินหยางให้สมดุล ปรับอารมณ์ความรู้สึกให้คงที่ ช่วยให้ผ่อนคลาย ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่ดี ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล ตับดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399